เออน่านาคืนนี้เองครับผม รถว่ามีสกีมาไอ้แล้ววะ <laughs> แต่ก่อนแล้วก็เรียนคู่วตาหน่อยมานะครับ ต่อมาก็มาเรียน MUC เก่าครับได้ยินว่าหอยต่อฟังตัวนี้ แล้วก็มาครับฟอร์ดแล้วก็นี่ฮอลแลนด์ครับรับจ้าง เมื่อนี้อายเราหยุดงานนะครับฟอร์ดนี่ฮอลแลนด์แล้วก็ไปน้ำแมคโคร มาเราลางานครับวันนี้มาพามาเฮ็ดงานตัวนี้นะครับ แบ่งกันเฮ็ดบุญให้ครับก็ เข้าเดียวเฮา กับสร้างเรียบ ไอ้สร้างเรียบเฮ็ดให้ถึงครับ สูสีนะครับให้ถึงเหลือแต่ว่า ไล่ลงไปถมหมวนต่ำจากเล็กน้อยนะครับเพราะว่าขั้นแท้ขั้นกันนี่เสียวดินให้ล่างป่านเอานะครับนี่ ครับเสียวดินให้นี่ป่านเอาครับ เป็นสองพักครับ ผลพี่น้อง FC ก็มาเหรียญน้ำลายครับ สายทั้งอำเภอเมืองเนี่ยโดนมาแดงเนี่ยครับเพิ่นมาเหรียญน้ำ แต่ว่าเจ้าของหน้าผู้บรรจ้างมันก็ว่าเพิ่นติดตามมา 3-4 เดือนนะมาครับแต่บ่ฮู้ว่าสิติดต่องานทางไหนนะครับ บานนั้นมาเห็นรถอ้ายเพิ่นจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เพิ่นก็เลยไปติดต่อมาบานอ้ายเราผัด บ่รับงานนอกพี่น้อง อ้ายเรานี่ครับรถรับจ้างครับเฒ่าแก่เพิ่นว่าบ่อยากให้รับงานนอกครับเพิ่นก็มารับงานมาละบานมันมีรถมาเฮ็ดครับบาน ก็เลยเพิ่นก็เลยโทรหาผมผมก็เลยมาเมืองครับมาเมืองก็ราคาอันก็พอไปวัดไปว่าได้อยู่ผมก็เลยว่าก็พอเฮ็ดอยู่ดอกครับ เงิน10,000หน้าสองไห้ครับ อ่านว่าก็มือเดียวเลยนะครับเรียวมาแรงกับเมื่อ เอ้ยเต็มพิกัดครับ สู่ใจขาดค่ามาสัน <laughs> โตเสียเบียร์ยืนอยู่นี่ก็เป็น เสียทางเขามาหาโน่นนี่นะครับ ก็เป็นการเซตสินครับ หนางาน แล้วก็เฮ็ดขั้นแท้ขึ้นข้างทางคอนกรีตนำนะครับ เดี๋ยวตอนส่งงานก็จะ ส่งให้เบิ่งไปเรื่อยนะครับผม รถหกล้อก็แล่นดินหลายครับพี่น้องแถวนี้ หนางาน ก็ถือว่าอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ไม่ใช่ละบาล
โคตรดีเลย
มาหิวน้ำบ่ ซื้ออยู่บ่โรตี
คือกินบ่
ฮะ
กินอยู่บ่
อิ่มเว้ย
บ่อยากกินรู้สึกว่าอิ่มเหมือนกันเลย
อิ่มน้ำ วันนี้เบ้าบน ใส่เอ็มลอยมาฝากสัมพ่อดอกมันบ่ล่มเนาะ แม่นบ่
กินอะไรซื้อมา
<laughs> เอาเลยเอาอิ่มน้ำเว้ย โอ้มาไล่ไม่นะครับบาน อัดเต็มที่เต็มพิกัดครับ วานไอ้หนุ่มเวทแดงพี่น้อง <laughs> เสียงหอนเฮามาเต็มเลยงานนี้ หมดครับท่านผู้ชมก็อยู่หุ่มใหม่หมดครับเต็มอยู่ จากรถกระบะจากรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง โอ้หล่นตาไฟมาแล้วครับ อาโถ เอ้ย โอ้ย แน่นอนครับไอ้เรา เสือมัดนาครับผมมีพี่น้องหนางานมองไงบันไดครับดินทรายนวลๆครับ ดินทรายซุ่มๆ โอ้สันแน่เด้อพี่น้อง มันมีเงินซื้อกันสันน้ำเขาอยู่เฮ็ดคลิปไปกับ บ่ลุงบ่เกินคือเขาจักเทื่อครับ แต่รักร้อยรักพัน บ่ให้รักล้านรักแสนน้ำเขาจักเทื่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจครับเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ อู้อัดเป็นอัดครับผม อัดขนาดครับไปเรา <laughs> เอ้ย อัดเป็นอัดครับอัดเป็นอัด <laughs> น้ำมันนี่หมอเดือนมาลูกพี่ <laughs> เออเอาดี เอ้ยสวนปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้วสวนตามไม่มาแล้ว เอ้ย เอาไปพออีพี่นะพี่น้องปวดแขนนะครับ สวัสดีครับผม